โอเคค่ะ เราก็มาถึง นี่ตรงนี้เลย ตรงเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่รู้อะช่างมันเถอะโอ้ยมีน้ำตกนะคะ ซ้ายขวาซ้ายขวาน้ำตกค่ะ แล้วก็เข้ามาด้านใน บอกตรงสวยมาก
กระจก ดูข้างบน
ฮะ มันเป็นสะท้อน
อันนี้เป็น
ก็จะเห็นตัวฉันอยู่ข้างบนค่ะ บ๊ายบาย
เดี๋ยว
เปิดพัดลมไหม <laughs> อันนี้คือวัน <coughs> เกิดเหรอ
เขาอย่างนี้เหรอ ใช่ป่ะ
ก็ถูก
ซื้อค่าน้ำเข้าไฟเข้าห้องน้ำ
อ๋อ
อธิษฐานอย่างนี้นะ
วิ
เราช่วยจ่ายค่าไฟค่าน้ำ
อ้าวแล้ว
อ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไร
เราจะได้ไม่บาป
วิอะไรนะ
ไหนวิมึง
วิหาร
อิติปิโสวิอะไรมึง อ๋อวิหาร
เวลาเรา
เป็นโจ
ที่เคยรู้
บูชาเทวดาประจำวันอาทิตย์ ประจำวัน
พระพุทธเทวดา
จันทร์
สีเขียว
นี่ค่ะของฉันต้องอันนี้ไหนวะ
ใช่เขียว
ของฉันจะเป็นวันอังคาร
ต้องให้บูชาที่ส่วนตัวดีกว่า
เราก็จะ กระจกสะท้อน อ่ะถือดิ
นะครับสวัสดีครับยูทูบเบอร์เมืองไทย
เฮ้ยนั่นกล้องละกลับ
จับมือ
นี่อันที่อยู่นี่ค่ะไม่ใช่ ทางนี้
อ๋อ เขาไปเขาจะเข้า
ไปดูที่อื่นนะคะ
อ่า
อันนี้ไกด์พาไปไหนคะไกด์
ไปเขาจะเข้า
ไป
ตามมาเลยค่ะ
ยูทูบเบอร์เมืองไทย
ไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมคะ ปวดท้อง
ต้องใส่เกิบก่อนค่ะ
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำตรงนี้
ยูทูบเบอร์ นี่
ใส่รองเท้าก่อนค่ะ ไปก่อนเลยค่ะไปก่อนเลย
ใส่แมสด้วยใส่แมสด้วยครับ
ไปก่อนเลยค่ะ
อ่า นี่ถ้ามานั่งกินข้าว เอายูทูบเบอร์เมืองไทยมายัง
สวัสดีค่ะ ไปเข้าห้องน้ำก่อนค่ะ ห้องน้ำยัง
เอา
ห้องน้ำยัง
เดี๋ยวตรงนี้สวย
ตากล้องตากล้อง อันนี้คืออะไรอ่ะ เราไปดูเราไปดู อุ้ย อุ้ย นั่นไง ทำไมน้องอ้วนจังเลยอ่ะ อยากเข้าห้องน้ำอ่ะ อ๋อเหรอ น้องอ้วนมากเลยนะคะ เฮ้ยมีนกด้วย มีฮักด้วยค่ะ นี่เรากำลังเข้าห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึง อุ้ยน้ำมาแล้วจริงๆด้วย เข้ามาเถอะ โอเคเดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำก่อนนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศห้องน้ำค่ะ อุ้ยน้ำมาแล้วค่ะ เดี๋ยวมานะคะ